โห ไหนให้ดูหน่อย หันมาทางนี้หน่อย
เอา บาดทีนี้ มื้อนี้เชฟแซมพามาตกปลา บ่อปลาสมัครเล่นเด้อพี่น้อง สำหรับเชฟแซมนี่สิหากินหมานบ่ แล้วก็มีน้องๆ มาช่วยร่วมตกปลากันนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาลุ้นกันเลย
เชฟ เฮ็ดอีหยังก่อวะ
ปั้นเหยื่อ ปั้นเหยื่อปลา
คิดว่าสิหมานหรือบ่หมาน
ว้าย หน้าแกก็จะเอาขึ้นมา 50 โลบ่เลยเนาะ
<laughs>
ได้บ่
ขี้โม้ คือว่าเนาะเชฟ เพิ่นแล้ว เอ้ย คือดึงคือแท้ พี่น้อง ย่านบ่คืออยู่เด้อ เอา ได้บ่ล่ะเชฟ เชฟ ได้บ่ โอ้ย <laughs> ได้เบิ่ง โอ้ย คือตัวน้อยแท้
หนู เบ็ดมันดวงเล็ก
เบ็ดดวงเล็กหรือเปล่า นี่ได้แต่ตัวเล็กอะ
<laughs> แต้มแรกของเชฟแซม ลำบ่ดีโทษปี่โทษกลอง โทษว่าเบ็ดดวงน้อยพะนา แต้มแรกได้น้อยน้อย
เลยลูก โอ้โห จะหมานไหมเนี่ย จะหมานไหมเนี่ย โอ้ ดูท่า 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 ยังไงตัวเล็ก หลอกเราเปล่า หลอกเราเปล่า โอ้ ดูท่าดึง ดูท่าดึงทุกคน ให้เล่นน้ำก่อนไหม ให้เล่นน้ำก่อนไหม เป็นไง เป็นไง โอ้โห ไหนให้ดูหน่อย หันมาทางนี้หน่อย <laughs> หมานไหม หมานไหม หมานไหม
ใหญ่เลย
อู้ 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 โอ้ย ได้ทีเดียวสองตัวเลยเหรอ อ๋อ ตัวเดียว เก่งจังเลย เพิ่น เพิ่นแล้วเพิ่น เพิ่นแล้วเพิ่น มันบ่น้อ มันขี้ตั๋วบ่ <laughs> โอ้ย ไหนเอามาพี่ จะเอาไปไกลสาหร่าย <laughs> เอาไปไกลสาหร่าย ครั้งที่สองนะคะ
เอาไปนี่ เอาไปเนาะ
ปาโถเชฟ คือหมานแท้
เนาะ
อุ้ย